สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สื่ออย่างสำนักข่าวรอยเตอร์นั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นเนี่ยได้มีการอนุญาตให้2บริษัทของยุโรป กลับไปซื้อน้ำมันหรือว่าขนส่งน้ำมันเนี่ยครับกับทางด้าน เวเนซุเอลาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือบริษัทอีนิสปาบริษัทน้ำมันสัญชาติอิตาลีและก็เรปโซนซึ่งเป็นบริษัทพลังงานของสเปนซึ่งอาจจะมีการเริ่มขนส่งน้ำมันจากเวเนซุเอลาไปยังยุโรปอย่างเร็วที่สุดเนี่ยครับในเดือนกรกฎาคมเพื่อชดเชยน้ำมันดิบของรัสเซีย โดยรอยเตอร์นั้นเนี่ยได้มีการอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดกับประเด็นนี้เนี่ยครับว่าจะมีการคืนข้อตกลงน้ำมันแลกหนี้ที่ถูกระงับไปเมื่อ2ปีก่อนครั้งที่สหรัฐนั้นไปกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานเวเนซุเอลา มีการคาดหมายว่าปริมาณน้ำมันที่ทางด้านอีนิสปาและก็เรปโซนได้รับนั้นจะไม่มากนักและก็จะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าความเคลื่อนไหวนี้นะครับน่าสนใจที่สหรัฐอเมริกานั้นอนุญาตให้เวเนซุเอลากลับมาส่งน้ำมันป้อนตลาดยุโรปอีกครั้งหนึ่งหลังจากถูกระงับมายาวนานอาจจะเป็นแรงหนุนให้ทางด้านประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำของเวเนซุเอลานั้นกลับมาสู่โต๊ะเจรจากับทางด้านฝ่ายค้านเวเนซุเอลาที่นำโดยฮวนไกวโดซึ่งสหรัฐนั้นเนี่ย เป็นผู้ให้การสนับสนุนซึ่งรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นเนี่ยหวังนะครับที่จะให้เวเนซุเอลานั้นช่วยผ่อนเบาเรื่องของพลังงานจากที่ยุโรปนั้นกำลังขาดแคลนเนื่องจากว่าไประงับการนำเข้าจากทางด้านรัสเซียอีกทางหนึ่งนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาคาดหวังว่าเส้นทางน้ำมันจากเดิมที่เวเนซุเอลาส่งไปขายแล้วได้รับเป็นเงินสดจากจีนนั้นก็จะเบี่ยงเส้นทางไปสู่ยุโรปซึ่งการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยครับ เวเนซุเอลานั้นจะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับแต่ไปแลกหนี้เดิมที่ถูกระงับกันไปเมื่อ2ปีก่อนดังนั้น2บริษัทพลังงานยุโรปซึ่งมีกิจการร่วมค้ากับเปโตรเลออสหรือว่า PDVSA รัฐวิสาหกิจพลังงานของเวเนซุเอลาสามารถที่จะคิดค่าสินค้าน้ำมันดิบกับหนี้ที่ค้างชำระแล้วก็เงินปันผลนะครับซึ่งมีเงื่อนไขสำคัญว่าน้ำมันเหล่านี้เนี่ยครับ จำเป็นต้องมุ่งหน้าไปสู่ยุโรปเท่านั้นไม่สามารถนำไปขายต่อที่อื่นได้คือต้องนำไปที่อิตาลีแล้วก็สเปนนะครับโดย สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับคาดหวังนะครับว่าจะช่วยทำให้อิตาลีแล้วก็สเปนนั้นเนี่ยครับลดการพึ่งพาน้ำมันจากทางด้านรัสเซียมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็บอกว่านอกจาก2บริษัทนี้แล้วจริงๆเนี่ยมีอีกทั้งหมด3บริษัทนะครับนั่นก็คือทางด้านเชฟรอนระยักษ์ใหญ่พลังงานของสหรัฐ Oil and Natural Gas Corporation ของอินเดียแล้วก็ มูเรลแอนด์พรอมของฝรั่งเศสนะครับก็ไปล็อบบี้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะรับแลกน้ำมันกับหนี้รวมหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากเวเนซุเอลาบ้างแต่ว่ายังไม่ได้รับการอนุญาตนะครับดังนั้นเวลานี้เนี่ย รัฐบาล ของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นได้พูดคุยระดับสูงกับเวเนซุเอลาในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนั้นปรากฏว่าเวเนซุเอลามีการปล่อยพลเมืองสหรัฐ2คนจากอย่างน้อยๆ10คนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเวเนซุเอลาและก็สัญญาว่าจะกลับมาพูดคุยกับฝ่ายค้านในประเด็นการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามถึงตอนนี้นิโคลัสมาดูโรนั้นยังไม่เห็นพ้องในเรื่องของวันเวลาการคืนสู่โต๊ะเจรจาในขณะที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครีพับลิกันและก็สมาชิกบางส่วนจากพรรคเดโมแครตนะครับคัดค้านการผ่อนปลนนโยบายที่มีต่อนิโคลัสมาดูโรที่โจไบเดนนั้นกำลังดำเนินการอยู่แต่ว่าทางด้านทำเนียบขาวก็เน้นย้ำว่าการผ่อนปลนเพิ่มเติมมาตรการการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานเวเนซุเอลาจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขการก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นประชาธิปไตยท่ามกลางการเจรจาระหว่างทางด้านนิโคลัสมาดูโรกับฮวนไกวโดผู้นำฝ่ายค้านนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยโจไบเดนเพิ่งอนุญาตให้เชฟรอนบริษัทน้ำมันใหญ่ที่สุดของสหรัฐเนี่ยที่ยังคงประกอบการธุรกิจในเวเนซุเอลาเข้าเจรจาพูดคุยกับรัฐบาลของมาดูโรและก็เปโตรเลออสเกี่ยวกับปฏิบัติการในอนาคตเนี่ยนะครับของพวกเขาในเวเนซุเอลาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฮะต้องออก ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าการที่กำลังเปิดทางให้เวเนซุเอลาส่งน้ำมันให้ยุโรปนั้นเนี่ยจะช่วยให้ยุโรปนั้นเนี่ย มีเรื่องของพลังงานใช้เพียงพอหรือไม่หลังจากที่พวกเขาเดินหน้าคว่ำบาตรน้ำมันจากทางด้านรัสเซียครับ